ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากสิ่งใหญ่ที่เราทำครั้งเดียว แต่มันเปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน โดยไม่ยอมแพ้ นี่คือกุญแจของความสำเร็จที่แท้จริง สวัสดีครับทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า แม้คุณจะพยายามเต็มที่ แต่ชีวิตก็ยังย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิม หรือบางครั้งคุณตั้งเป้าไว้ชัดเจน แต่ผ่านไปหลายเดือน กลับยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายนั้นเลย หากคำตอบคือใช่ วิดีโอนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ที่คุณรอคอยมาตลอดชีวิตก็ได้ครับ เพราะผมกำลังจะพาคุณไปพบกับ 6 สิ่งเล็กๆ ที่คุณควรทำทุกเช้า ที่อาจฟังดูง่าย แต่พลังของมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้แบบ 10 เท่า ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่รวมถึงสุขภาพ ความคิด ความมั่นใจ และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต นี่ไม่ใช่เทคนิคเวทมนต์ ไม่ใช่เคล็ดลับที่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่เป็นระบบเช้า ที่เมื่อคุณทำมันอย่างสม่ำเสมอ มันจะรีเซ็ตสมองของคุณให้ตื่นตัว พร้อมลุยทุกความฝันแบบไม่มีข้อแม้ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาแนวนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีแรงสร้างเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น และบางทีการเปลี่ยนแปลงอาจเริ่มแค่จากเช้านี้เท่านั้นเอง ต่อไปนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 6 สิ่งที่คุณควรทำทุกเช้า เพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นแบบ 10 เท่า แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังในแต่ละข้อ เพราะรายละเอียดเล็กๆ นี่แหละ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และมันคือสิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่ประสบความสำเร็จ
ข้อที่ 1 ตื่นเช้าอย่างมีจุดหมาย Wake up with intention อย่าตื่นขึ้นมาเพียงเพื่อใช้ชีวิต แต่จงตื่นขึ้นมาเพื่อควบคุมชีวิต ทำไมการตื่นเช้าถึงสำคัญ หลายคนอาจเคยได้ยินว่า คนที่ประสบความสำเร็จมักตื่นเช้า ใช่ครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการตื่นเช้า คือ คุณตื่นขึ้นมาเพื่ออะไร การตื่นเช้าโดยไม่มีเป้าหมาย ก็เหมือนการสตาร์ทรถโดยไม่รู้ว่าจะขับไปไหน มีแต่เสียงเครื่องยนต์ แต่ไม่เคยไปถึงจุดหมาย เช้า เท่ากับพื้นที่บริสุทธิ์ของสมอง ในช่วงเช้าหลังจากที่สมองของคุณได้พักผ่อนเต็มที่ ฮอร์โมนแห่งพลังงานอย่างคอร์ติซอลจะสูงที่สุด นี่คือเวลาทองที่สมองพร้อมรับข้อมูลใหม่ คิดสร้างสรรค์ และจัดการกับงานที่ซับซ้อนได้ดีที่สุด ถ้าคุณใช้ช่วงนี้ไปกับความวุ่นวาย เช่น รีบอาบน้ำเพราะสาย เช็คโซเชียลแบบไร้เป้าหมาย ตื่นขึ้นมาแล้วหมดแรงจะลุก คุณกำลังเสียเวลาอันมีค่าไปทุกวันโดยไม่รู้ตัว วิธีตื่นเช้าอย่างมีจุดหมายอย่างถูกต้องและได้ผล 1. ตั้งเวลาตื่นให้เร็วกว่าเดิม 1 ชั่วโมง ไม่ต้องเริ่มจากตี 5ทันที แต่ให้เริ่มง่ายๆ เช่น จาก 7 โมงเป็น 6 โมง ใช้หลักการขยับเล็กน้อยแต่ต่อเนื่อง ดีกว่าเปลี่ยนแบบหักดิบ 2. ห้ามกดสนูสเด็ดขาด ทุกครั้งที่คุณกดเลื่อนนาฬิกา คุณกำลังส่งสัญญาณกับสมองว่า เป้าหมายของฉันไม่สำคัญพอ ให้ตั้งนาฬิกาปลุกห่างจากตัวคุณ ต้องเดินลุกไปปิดเท่านั้น 3. ใช้เวลา 5 นาทีแรกอยู่กับตัวเอง ไม่หยิบมือถือ ไม่เช็คข้อความ แค่หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากเป็นใคร วันนี้ฉันอยากทำสิ่งใดให้สำเร็จ นี่ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่มันคือการตั้งสมองให้โฟกัส งานวิจัยด้านประสาทวิทยาหรือ Neuroscience พบว่า คนที่ตั้งเจตนาในตอนเช้า จะมีสมาธิสูงขึ้น 2-3 เท่าตลอดวัน 4. เขียนเป้าหมายวันนี้ลงในกระดาษ หรือสมุดจดเช้า ใช้เวลา 3 นาทีเขียนว่า งานสำคัญที่ต้องทำ ความรู้สึกที่คุณอยากรู้สึก พฤติกรรมที่คุณจะหลีกเลี่ยง ตัวอย่างเช่น เป้าหมายวันนี้ส่งรายงานให้ทัน โทรหาพ่อแม่ อ่านหนังสือ 20 หน้า ความรู้สึก อยากรู้สึกมั่นใจ ไม่เร่งรีบ หลีกเลี่ยง ไม่เปิดโซเชียลก่อน 9 โมง ผลลัพธ์ที่คุณจะรู้สึกได้ในไม่กี่วัน 1. มีพลังและโฟกัสมากขึ้น สมองไม่สับสน ไม่เริ่มวันแบบหลงทาง 2. รู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตได้มากขึ้น เพราะคุณไม่ได้ให้ชีวิตดึงคุณไป แต่คุณคือคนกำหนดทิศทาง 3. ความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างธรรมชาติ เพราะคุณเริ่มต้นวันแบบไม่รีบร้อน มีชัยตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้าน 4. ลดความเครียดในระหว่างวันลง เมื่อคุณมีเป้าหมายในหัว สมองจะไม่ไขว้เขวกับสิ่งรบกวนง่าย ๆ
ข้อที่ 2 กระตุ้นร่างกายด้วยการเคลื่อนไหว Activate your body ร่างกายคือล้อหมุนของพลังชีวิต ถ้าคุณไม่ขยับ อย่าหวังว่าชีวิตจะเคลื่อนที่ ทำไมต้องเคลื่อนไหวร่างกายทันทีหลังตื่น หลังจากที่คุณเพิ่งตื่นนอน ร่างกายของคุณยังอยู่ในภาวะพลังงานต่ำ การเงียบ นิ่ง นอนเฉยๆเป็นเวลานาน จะทำให้วงจรของพลังงานภายในยังคงช้า และนี่แหละคือสาเหตุที่คนส่วนมากงัวเงีย หรือหมดแรงตั้งแต่เช้า ทั้งๆที่เพิ่งตื่นจากการนอนหลายชั่วโมง การเคลื่อนไหวเล็กน้อยภายใน 15 นาทีแรกของวัน จะกระตุ้นให้ระบบต่างๆ ตื่นตัว เช่น ระบบไหลเวียนเลือด การหลั่งโดพามีน หรือฮอร์โมนความกระตือรือร้น การปรับระดับออกซิเจนในสมอง และต้องออกกำลังกายหนักเลยเหรอ ไม่จำเป็นครับ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งมาราธอนหรือเข้าฟิตเนสตอนตี 5สิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงอย่างเดียวคือ ขยับอย่างมีเป้าหมาย ตัวอย่างกิจกรรมกระตุ้นร่างกายที่คุณสามารถเลือกทำได้ 1. Stretching หรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อ 5 นาที เริ่มจากท่ายืดคอ บ่า ไหล่ ยืดหลัง ท่าแคทคาว โน้มตัวแตะปลายเท้า ช่วยเปิดกระดูกสันหลัง ยืดกล้ามเนื้อขาด้านหน้าหลัง ประโยชน์ เพิ่มการไหลเวียนเลือด ขจัดความตึงเครียดจากการนอน 2. Bodyweight Exercise ใช้แค่น้ำหนักตัว 3-5 นาที Squat 20 ครั้ง Push up 10-15 ครั้ง Jumping Jack 30 วินาที Plank 30 วินาที ประโยชน์ เร่งการเต้นของหัวใจ เผาผลาญไขมัน กระตุ้นระบบประสาท 3. เดินรอบบ้านหรือเดินจงกรมเบาๆ 5-10 นาที ใช้เวลาเดินเบาๆในบ้านหรือสวน ควบคู่กับการหายใจเข้าออกลึกๆ ประโยชน์ สมาธิ ความสงบ และการขยับตัวเบาๆพร้อมกัน 4. เทคนิค 1 นาทีสำหรับวันที่คุณรีบสุดๆ ถ้าไม่มีเวลาเลย ให้ทำแค่ ยืนตรงยืดแขนขึ้นสูงๆ หายใจเข้าให้เต็มปอด ผ่อนแขนลง หายใจออกแรงๆ ทำแบบนี้ 5 รอบ พร้อมกระโดดตบ 30 วินาที แม้สั้นแต่จะปลุกพลังใจทันที งานวิจัยสนับสนุนการเคลื่อนไหวตอนเช้า นักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดพบว่า เพียงการออกกำลังกายเบาๆ 10 นาทีตอนเช้า ช่วยให้การทำงานของสมองในส่วนการตัดสินใจ หรือ prefrontal cortex ดีขึ้นกว่า 20% และลดโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้าในกลุ่มคนวัยทำงานได้มากถึง 35% เคล็ดลับเพิ่มเติมทำให้เช้าเท่ากับสนุก เปิดเพลงโปรดระหว่างเคลื่อนไหว เต้นเบาๆเหมือนคุณอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัว ลองทำโยคะตอนเช้าจากคลิป YouTube 5-10 นาที สร้างกิจกรรมนี้เป็นพิธีกรรมแห่งพลังในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับจากการขยับร่างกายตอนเช้า ผลลัพธ์ รายละเอียด พลังเพิ่ม กระตุ้นฮอร์โมนพลังทำให้รู้สึกสดชื่น สมองปลอดโปร่ง เพิ่มออกซิเจนไปยังสมองทำให้คิดชัดเจน ลดความเครียด ลดระดับคอร์ติซอลและฮอร์โมนความเครียด ร่างกายกระฉับกระเฉง พร้อมเผชิญงานหนักได้ตลอดวัน โฟกัสดีขึ้น ลดอาการง่วง ซึมเศร้า เบลอ จงอย่ารอให้ร่างกายมีแรงจึงค่อยขยับ แต่จงขยับแล้วแรงจะตามมาเอง
ข้อที่ 3 ฝึกขอบคุณและสร้างภาวะใจสงบ Gratitude and Stillness Practice คนที่เริ่มเช้าด้วยใจสงบ จะใช้ชีวิตทั้งวันด้วยใจที่มั่นคง และคนที่รู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาได้โดยไม่ต้องพยายาม ทำไมการขอบคุณถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะในโลกปัจจุบันเราถูกฝึกให้โฟกัสแต่สิ่งที่เรายังไม่มี ยังไม่มีเงินพอ ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่ได้ในสิ่งที่ฝันไว้ แต่สมองมนุษย์มีความสามารถพิเศษ มันจะขยายสิ่งที่เราให้ความสนใจ ถ้าคุณโฟกัสที่สิ่งที่คุณยังไม่มี สมองจะผลิตแต่ความรู้สึกขาดแคลน ความเครียดและความกังวล แต่ถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยการโฟกัสที่สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว สมองจะสั่งผลิตความพึงพอใจ ความมั่นใจ และความรักในตัวเองขึ้นมา และนี่แหละ คือกุญแจเปลี่ยนความรู้สึกแย่ๆ ให้กลายเป็นพลังแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าทำได้ ประโยชน์จากการฝึกขอบคุณทางวิทยาศาสตร์ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย UC Berkeley พบว่า การเขียนสิ่งที่รู้สึกขอบคุณในตอนเช้าเพียง 2-3 อย่าง ต่อเนื่องกัน 2 สัปดาห์ ช่วยลดความเครียดลง 23%เพิ่มระดับความสุขโดยรวมขึ้น 25%และกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก หรือระบบที่ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วต้องทำยังไง มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง ขั้นตอนที่ 1 ใช้เวลา 3-5 นาที เขียนสิ่งที่คุณขอบคุณในชีวิตตอนนี้ อาจเป็นสิ่งเล็กๆ เช่น ขอบคุณที่วันนี้ตื่นมาโดยไม่มีอาการเจ็บป่วย ขอบคุณคนข้างๆ ที่ยังอยู่ในชีวิตฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ อย่าห่วงว่าจะดูไร้สาระ เพราะทุกสิ่งที่คุณขอบคุณคือพลังงานบวกที่คุณกำลังปลูกลงในสมองตัวเอง ขั้นตอนที่ 2 นั่งนิ่งเงียบ 3 นาที ฝึกใจสงบ นั่งหลังตรง หลับตา หายใจลึกๆ ไม่ต้องนั่งสมาธิแบบเข้มงวด แค่อยู่นิ่ง ๆ แล้วรู้สึกถึงลมหายใจ ปล่อยความคิดไหลไปมา ไม่ต้องฝืน แค่รู้แล้วกลับมาหายใจ จุดประสงค์ไม่ใช่ทำให้ว่างเปล่า แต่คือการชะลอคลื่นความคิดที่วุ่นวาย และปล่อยให้จิตใจได้พักอย่างแท้จริง เคล็ดลับเสริมพลังในขั้นตอนนี้ ใช้แอปเสียงธรรมชาติหรือ YouTube เสียงน้ำ เสียงลมเบาๆ จุดเทียนหอมหรือใช้น้ำมันหอมระเหยกลิ่นลาเวนเดอร์ เขียนคำว่าพอใจ มั่นคง ขอบคุณ ลงในสมุดหรือกระดาษโน้ตแล้วติดไว้หน้ากระจก เพื่อให้สมองคุณซึมซับพลังงานแห่งความรู้สึกดีตั้งแต่เช้า
คุณอาจสงสัยว่า แค่ขอบคุณกับนั่งนิ่ง ๆ นี่จะเปลี่ยนอะไรได้เหรอ คำตอบคือได้ครับ และมันคือพลังที่ลึกที่สุดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เพราะมันคือพลังของภายใน ในขณะที่คนส่วนใหญ่พยายามควบคุมสิ่งรอบตัว คุณเลือกควบคุมความรู้สึกภายในตัวเองให้เป็นฝ่ายนำ ผลลัพธ์ที่คุณจะรู้สึกได้จากข้อที่ 3 นี้ สิ่งที่เปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ได้ อารมณ์สงบ เริ่มวันด้วยใจเย็นไม่หลุดง่าย ความสุขภายใน ขอบคุณสิ่งเล็กๆ จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีอยู่แล้ว ลดความเครียด จิตสงบเท่ากับลดคอร์ติซอลเท่ากับลดความดันและอารมณ์ลบ ดึงดูดสิ่งดีๆ เมื่อคุณรู้สึกดี คุณจะดึงดูดคนดีและโอกาสดีๆ เข้ามาโดยธรรมชาติ
ข้อที่ 4 เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทุกเช้า Feed your mind with growth สมองที่ไม่ได้เรียนรู้ใหม่ เท่ากับสมองที่เสื่อมถอยลงทุกวัน จงอย่าให้ร่างกายโตขึ้น แต่จิตใจยังติดอยู่ในความคิดแบบเมื่อ 10 ปีก่อน ทำไมการเรียนรู้ยามเช้าถึงสำคัญขนาดนี้ ตอนเช้าเป็นช่วงที่สมองของเราตื่นตัวที่สุด โดยเฉพาะหลังจากที่คุณได้เคลื่อนไหวร่างกาย และตั้งใจให้จิตใจสงบ ระดับคลื่นสมองจะอยู่ในช่วงอัลฟา ซึ่งเหมาะสมกับการจดจำและซึมซับข้อมูล นี่คือช่วงเวลาทองที่ควรใช้ป้อนอาหารให้สมอง แทนที่จะรีบไถหน้าฟีดโซเชียล จนจิตฟุ้งกระจายตั้งแต่เช้า การเรียนรู้เท่ากับการยืดสมองให้เติบโต หลายคนมองว่าการเรียนรู้คืออ่านหนังสือเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วการเรียนรู้คือการเปิดรับแนวคิด ใหม่ ที่ทำให้สมองคุณต้องคิด ทบทวน เปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณเชื่ออยู่ และในที่สุดเปลี่ยนคุณจากภายใน แล้วควรเรียนรู้อะไรดีในตอนเช้า สิ่งที่เหมาะที่สุดคือสิ่งที่จุดไฟในใจคุณ และเพิ่มศักยภาพของคุณในระยะยาว ตัวอย่างสิ่งที่คุณสามารถเลือกเรียนรู้ตอนเช้า 1. อ่านหนังสือ 5-10 หน้า หนังสือพัฒนาตนเอง ชีวประวัติคนที่คุณชื่นชม หนังสือธุรกิจ การเงิน หนังสือเกี่ยวกับจิตวิญญาณ หรือ mindfulness ถ้าอ่านวันละ 10 หน้า เท่ากับปีละ 3,650 หน้า หรือเท่ากับ 15-20 เล่มต่อปี 2. ฟังพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจ ขณะออกกำลังกายหรืออาบน้ำ พอดแคสต์เรื่องการคิดแบบผู้ประกอบการ เรื่องราวแรงบันดาลใจจากผู้คนที่พลิกชีวิต 3. ดูวิดีโอสั้นเชิงพัฒนา เช่น TED Talks ช่อง YouTube สร้างแรงบันดาลใจ ความรู้ทางจิตวิทยา แนวคิดเรื่องนิสัย ความสำเร็จ บทเรียนสั้นจากคนที่ประสบความสำเร็จ ดูวันละคลิป เท่ากับได้แนวคิดใหม่วันละ1เมล็ด และใน1ปี คุณจะมีสวนความคิดใหม่ทั้งแปลง 4. เขียนบันทึกสิ่งที่เรียนรู้ลงในสมุด Learning Journal เขียนวันละ 2-3 บรรทัด ว่าเช้านี้คุณเรียนรู้อะไร มันส่งผลกับความคิดคุณยังไง จะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง การเขียนช่วยให้สิ่งที่คุณเรียนรู้ฝังลึกลงในสมอง และแปลงเป็นพฤติกรรมจริง ตัวอย่างคนระดับโลกที่มี Morning Learning Habits ชื่อ สิ่งที่เขาทำตอนเช้า อีลอน มัสก์อ่านหนังสือวันละ 2-1 ชั่วโมงตั้งแต่เด็ก โอปราห์ วินฟรีเริ่มวันด้วยการอ่าน และสะท้อนสิ่งที่ได้เรียนรู้ บิล เกตส์อ่านหนังสือก่อนทำงานทุกเช้า 30-60 นาที โรบิน ชาร์มา แนะนำ 20 นาทีแรกของวัน ควรให้กับการเรียนรู้ พวกเขาไม่ใช่อัจฉริยะโดยกำเนิด แต่พวกเขาเลือกเติมสมองด้วยสิ่งที่มีคุณค่าทุกวัน ผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากข้อที่ 4 สิ่งที่เปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ได้ ความคิดใหม่ๆ มองโลกในมุมลึกขึ้น คิดอย่างคนที่เติบโตขึ้นทุกวัน เพิ่มศักยภาพ กล้าตัดสินใจมากขึ้น มีทักษะใหม่ๆ ที่ใช้ได้จริง โฟกัสเป้าหมาย แรงบันดาลใจตอนเช้าทำให้เป้าหมายชัดเจนขึ้น เปลี่ยนนิสัย เมื่อเรียนรู้ซ้ำๆ สิ่งใหม่จะค่อยๆ แทรกซึมเป็นพฤติกรรมถาวร เทคนิคเริ่มต้นง่ายๆ 1. ตั้งเวลาตื่นเช้าเผื่อ 15 นาทีสำหรับการเรียนรู้ 2. จัดมุมสงบสำหรับอ่าน ฟัง หรือดูโดยไม่มีสิ่งรบกวน 3. พกหนังสือไว้ใกล้เตียง หรือเปิด playlist podcast ไว้ล่วงหน้า 4. ปิดโซเชียลใน 30 นาทีแรกของวัน กันพลังงานลบ คุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทั้งโลกในวันเดียว แต่ถ้าคุณเรียนรู้แค่สิ่งเดียวในทุกเช้า อีก1ปี คุณจะฉลาดและกล้ากว่าคนทั้งประเทศที่หยุดเรียนรู้ไปแล้ว นี่คือพลังของการให้อาหารสมองตอนเช้า มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำซ้ำ เหมือนคุณรดน้ำต้นไม้เล็กๆวันละนิด แล้ววันหนึ่งมันจะกลายเป็นต้นไม้แห่งความสำเร็จ ที่ให้ร่มเงาไปตลอดชีวิตคุณ
ข้อที่ 5 เขียนเป้าหมายทุกเช้า Daily Goal Reset เป้าหมายที่ไม่ได้ถูกเขียน คือแค่ความคิดล่องลอยที่ไม่มีวันกลายเป็นจริง ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะกลายเป็นใครในอนาคต ให้ดูว่าเช้านี้คุณตั้งใจจะทำอะไร ทำไมเขียนเป้าหมายถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะจิตใจของมนุษย์นั้นง่ายต่อการหลงทาง ทุกวันเราต้องเผชิญกับสิ่งล่อใจ การแจ้งเตือน งานเร่งด่วน คำพูดของคนอื่น ความกลัว ความกังวล และสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกยังไม่พร้อม แต่คนที่เริ่มต้นเช้าด้วยการเขียนเป้าหมาย จะทำให้จิตใจโฟกัสอย่างแม่นยำ เหมือนนักธนูที่เล็งเป้า ก่อนจะปล่อยลูกศรออกไป
คนส่วนใหญ่พยายามทำอะไรหลายอย่างในแต่ละวัน แต่คนที่สำเร็จทำสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างต่อเนื่องทุกวัน สมองของคุณถูกสร้างมาเพื่อทำตามสิ่งที่มันเห็นซ้ำๆ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม การเขียนเป้าหมายทุกเช้าถึงมีพลังอย่างลึกซึ้ง ทำให้เป้าหมายชัดเจนขึ้นในจิตใต้สำนึก กระตุ้นสมองให้สแกนหาทางบรรลุเป้าหมายนั้นโดยอัตโนมัติ เรียกว่า Reticular Activating System ทำให้คุณเลือกการกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมายแบบไม่รู้ตัว เป้าหมายที่เขียนซ้ำเท่ากับเป้าหมายที่กลายเป็นคำสั่งจิต วิธีเขียนเป้าหมายที่ทรงพลังในตอนเช้า ขั้นตอนที่ 1 เขียนเป้าหมายใหญ่ของชีวิต เช่น ฉันจะมีธุรกิจที่สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน ฉันจะมีร่างกายที่แข็งแรงและมีกล้ามท้องภายใน 6 เดือน ฉันจะมีอิสระทางเวลาและการเงินก่อนอายุ 35 ให้เขียนแบบปัจจุบันเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เช่น ฉันมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนจากธุรกิจที่ฉันรัก ฉันตื่นมาอย่างสดชื่นในบ้านหลังใหม่ที่ฉันสร้างด้วยตัวเอง ขั้นตอนที่ 2 เขียน 3 สิ่งที่ต้องทำวันนี้ที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายนั้น เช่นถ้าเป้าหมายคือมีธุรกิจของตัวเอง 1. ศึกษาเกี่ยวกับการเปิดร้านออนไลน์ 2. เขียนแผนสินค้าหนึ่งหน้า 3. โทรหาเพื่อนที่ทำธุรกิจสำเร็จเพื่อขอคำแนะนำ อย่าเขียนสิ่งที่ต้องทำทั่วไป เช่น ตอบแชท ซักผ้า จ่ายบิล ให้โฟกัสเฉพาะสิ่งที่จะพาไปใกล้เป้าหมาย เป้าหมายชีวิต ฉันมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนจากงานที่ฉันรัก และใช้เวลาไม่เกินวันละ 6 ชั่วโมง 3 สิ่งที่ต้องทำวันนี้ 1. ออกแบบคอร์สออนไลน์หัวข้อที่ฉันถนัด 2. ถ่ายวิดีโอบทเรียนแรก 3. สร้างเพจ Facebook สำหรับโปรโมท เคล็ดลับเสริมพลัง ใช้สมุดจดที่คุณชอบ ลงทุนกับมัน เพราะนี่คือสมุดที่เปลี่ยนชีวิต เปิดเพลงเบาๆที่ทำให้คุณรู้สึกดีขณะเขียน อ่านเป้าหมายในแต่ละวันซ้ำอีกครั้งก่อนเข้านอน เพื่อให้จิตใต้สำนึกรับข้อมูลนั้นก่อนนอน จำไว้เสมอ คุณที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังไปไหน มักจะไม่ถึงที่ไหนเลย แต่คุณ คนที่เขียนเป้าหมายทุกเช้ากำลังทำให้ชีวิตมีเข็มทิศ คุณไม่ได้แค่อยู่ไปวันๆ คุณกำลังพาตัวเองไปในทางที่คุณเลือกเองทุกวัน ผลลัพธ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณแบบ10 เท่า สิ่งที่เปลี่ยนผลลัพธ์ที่ได้คือเป้าหมายชัดขึ้น ทุกเช้าคุณจะรู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไร เพิ่มโฟกัส ไม่หลงทางไม่หลุดกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่คิด แต่ลงมือเล็กทุกวัน เปลี่ยนจิตใต้สำนึก จิตเริ่มเชื่อว่าเราทำได้จริง เขียนเป้าหมายตอนเช้า เท่ากับเขียนชีวิตแบบที่คุณเลือกเอง เพราะทุกเส้นทางเริ่มต้นจากภาพในหัว และทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากคำในสมุดจด ข้อที่ 6 ทำหนึ่งสิ่งดีๆ ให้คนอื่นในตอนเช้า Give before you get จงเป็นพลังบวกให้โลกก่อนที่คุณจะขอให้โลกมอบสิ่งดีๆ กลับมา เพราะกฎของจักรวาลคือ คุณได้รับสิ่งที่คุณให้ ทำไมการให้ในตอนเช้าจึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะในช่วงเช้า สมองและหัวใจของคุณยังไม่ถูกรบกวน เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถปล่อยความเมตตา ความดี ความตั้งใจดีออกไปได้อย่างบริสุทธิ์ และนี่ไม่ใช่เรื่องศาสนา แต่คือพลังงานจริง ๆ ที่สะท้อนกลับมาเป็น โอกาสที่ดี ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ความสบายใจในตัวเอง และแม้แต่โชคดีที่หลายคนเรียกว่าบังเอิญ แต่จริง ๆ แล้วมันคือผลจากสิ่งที่คุณเลือกส่งออกไปตอนเช้านั่นเอง วิธีการให้แบบเรียบง่ายในแต่ละเช้า ส่งข้อความดีๆ ให้ใครสักคน ขอบคุณคนที่เคยช่วยเหลือ อวยพรเพื่อนให้ผ่านวันที่ดี ส่งแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังท้อ ตัวอย่างเช่น ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีมาตลอดนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสสำหรับเธอ โพสต์สิ่งดีๆ สั้นๆ ลงบนโซเชียล ข้อคิดดีๆ คำคมสร้างแรงบันดาลใจ แชร์เรื่องราวสั้นๆ ที่ให้พลังกับคนอื่น โพสต์วันละหนึ่งอย่างดีๆ เท่ากับคุณอาจเปลี่ยนวันที่มืดมนของใครบางคนให้สว่างขึ้นได้ อธิษฐานหรืออวยพรให้คนอื่น ขอให้ครอบครัวปลอดภัย ขอให้คนที่กำลังป่วยฟื้นตัว ขอให้ใครบางคนพบทางออกของชีวิต แม้เขาไม่รู้ แต่คุณจะรู้ว่าคุณคือคนที่มีใจให้โลกนี้ บริจาคหรือช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ให้เงินทิปคนทำงานบริการ ฝากน้ำขวดหนึ่งไว้ให้พนักงานเก็บขยะ หรือแค่เปิดประตูให้คนที่ถือของเต็มมือ บางครั้งการให้ไม่ต้องใช้เงิน แค่ใช้หัวใจที่เปิดกว้าง พลังที่คุณจะได้กลับมา สิ่งที่คุณให้ สิ่งที่คุณได้รับ รอยยิ้ม ความรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า ความช่วยเหลือ มิตรภาพและความไว้วางใจจากคนรอบตัว คำดีๆ ความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มขึ้น ความรัก ความรู้สึกอบอุ่นที่ทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น จำไว้เสมอ จิตใจที่ให้ในตอนเช้าเท่ากับพลังงานที่คุณพกติดตัวทั้งวัน และคนที่ให้สิ่งดีๆทุกเช้าคือ คนที่กำลังปลูกเมล็ดแห่งความโชคดีไว้ในทุกวันของชีวิต บทสรุป 6 สิ่งที่ควรทำตอนเช้าเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น 10 เท่า ลำดับสิ่งที่ทำ พลังที่ได้ ตื่นเช้าอย่างมีจุดหมาย จิตใจมีทิศทาง ออกกำลังกายเบาๆ พลังชีวิตเต็ม 100%ขอบคุณบวกนั่งเงียบ ใจนิ่ง ใจสุข เรียนรู้สิ่งใหม่ สมองเติบโตทุกวัน เขียนเป้าหมาย มีทิศทาง ชัดเจน มีพลัง ให้สิ่งดีๆกับผู้อื่น สร้างคลื่นพลังบวกให้โลกและตัวเอง ถ้าคุณลองทำ6สิ่งนี้ทุกเช้า แม้แค่ 10-15 นาที คุณจะพบว่าแค่เริ่มต้นวันแบบถูกทาง ชีวิตทั้งวันก็เปลี่ยนได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะการเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอจังหวะที่พร้อม มันเริ่มได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำเนื้อหาดีๆ แบบนี้ออกมาอีก และอย่าลืมคอมเมนต์ว่า คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จากข้อไหนก่อน ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอให้เช้าวันพรุ่งนี้เป็นเช้าที่ดีที่สุดในชีวิตคุณครับ